อย่าลืมกดติดตาม และกดกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่พลาดการอัปเดตดวงชะตาและคลิปใหม่ๆช่องแม่หมอกุลปาลีนะคะ
แม่หมอกุลปาลีสวัสดีค่ะ คลิปนี้เราก็จะมาทำนายดวงชะตา ผู้ที่เกิดราศีกันย์ประจำเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ กันนะคะ ว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับคุณบ้างนะคะ ในเรื่องของการเงินการงานและก็ความรักด้วยค่ะ แม่หมอกุลปาลีก็ต้องบอกก่อนนะคะว่าแม่หมอเป็นตัวแทนในการจับไพ่อาจจะตรงหรือไม่ตรงกับแต่ละบุคคลก็โปรดใช้วิจารณญาณในการดูดวงด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าพร้อมแล้วเรามาฟังกันเลยนะคะอ่ะเริ่มกันที่นะคะตัวตนนะคะอ่ะชาวราศีกันเดือนนี้ต้องบอกว่าค่อนข้างดีนะคะค่อนข้างที่จะสมหวังมงลงนะคะ มีในเรื่องของการได้รับการช่วยเหลือ มีในเรื่องของผู้ใหญ่อุปถัมภ์นะคะ ค่อนข้างสวยเลย แต่ว่ามีเรื่องบางเรื่องที่จะต้องเตือนกัน เดี๋ยวลองฟังกันดูนะคะ ตัวตนก็บอกว่าไพ่ครอบครัวขึ้นนะคะ ใครที่กำลังจะทำธุรกิจ คนทางบ้านเจ็บปวด กำลังที่จะฟื้นคืน กำลังหายดี กำลังมีโอกาสดีๆเข้ามานะคะ โดยเฉพาะเรื่องการเงินนะคะ เดือนนี้ฟื้นแล้วนะคะ หลังจากที่เดือนก่อนโซเซไปบ้างนะคะ เดือนนี้ค่ะการเงินนะคะ มีเงินก้อนเข้ามาเงินใหญ่เข้ามากำลังจะมีโชคลาภ กำลังจะมีคนให้การช่วยเหลือหรืออุปถัมภ์นะคะ โดยเฉพาะถ้าขายในเรื่องของธุรกิจที่ดินทรัพย์สินอสังหาริมทรัพย์นะคะ เลือกสวนไร่นาผักผลไม้ต่างๆ มีเกณฑ์ค้าขายทำกำไรได้ดีมากในระยะนี้นะคะ ในเรื่องของการงานเองก็บอกว่าโอเคค่ะ เป็นที่เคารพนับถือของลูกน้องของบริวารนะคะ คนรอบข้างนะคะ มักจะส่งเสริมมอบงานให้คุณนะคะ ในเรื่องของการงานบอกเลยค่ะว่ามีคนให้การช่วยเหลือให้การสนับสนุนนะคะ มีอยากจะไปไหว้วานใครนะคะ โดยเฉพาะคนอายุน้อยกว่าจะสามารถเป็นเรี่ยวแรงจะสามารถเป็นที่พึ่งให้คุณได้นะคะ จะสามารถสร้างกำไรจากคนที่อายุน้อยกว่าตรงนี้ได้นะคะ บริวารให้การเคารพดีนะคะ ในเรื่องสุขภาพก็ถือว่าโอเคค่ะ ระวังในเรื่องของภูมิแพ้หรือว่าอากาศเปลี่ยนแปลงจากการเดินทางนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ ไพ่เตือนใบที่หนึ่งนะคะ สุขภาพบอกว่าระวังในเรื่องของการอากาศเปลี่ยนแปลงในเรื่องของการเดินทาง หรือบางคนมีเกณฑ์ทำกิฟต์หาหมอพบแพทย์ด้วยในระยะนี้นะคะ ชาวราศีกันนะ ส่วนต่อมาในเรื่องของไพ่ความรักนะคะ ความรักนะคะ เมื่อสักครู่ lucky in game ไปแล้ว บางทีเราอาจจะ unlucky in love นะคะ เพราะว่าไพ่ความรักนะคะ สำหรับคนโสดบอกเลย ในช่วงนี้นะคะ ไม่ค่อยจะโอเคเท่าไหร่นักนะคะ คุยกับใครก็ยังไม่ถูกใจ คุยกับใครก็ยังรู้สึกว่าเคมีไม่ตรงกันนะคะ เพราะฉะนั้นอาจจะต้องอยู่โสดๆคนเดียวไปก่อนนะคะ เพราะว่าเราอาจจะมีโฟกัสเรื่องอื่นที่ชัดเจนมากกว่านี้นะ ส่วนในเรื่องของคนมีแฟนนะคะ ความรักคนมีแฟนบอกเลยว่าอาจจะไม่หวานชื่นนะคะ ต้องระวังความใจร้อนเอาแต่ใจของคนรักนะคะ อะไรที่ ถ้อยทีถ้อยอาศัยอะไรที่ยอมกันได้ก็ยอมกันไปก่อนนะคะจะได้สมานฉันท์นะคะสร้างเสริมความสัมพันธ์อันดีในความรักนะคะเพราะฉะนั้นคนที่มีแฟนระวังในเรื่องของความใจร้อนเอาแต่ใจรวมไปถึงระวังความคิดเห็นที่ไม่ตรงกันอาจจะสร้างปัญหาความเดือดร้อนมาให้และและในระยะเนี้ยนะคะเราก็จะมีความที่เขาเรียกว่ามั่นใจเกินไปไม่ฟังใครหัวดื้อหัวรั้นด้วยนะคะก็พึงระวังส่วนอีกหนึ่งเรื่องที่จะต้องเตือนชาวราศีกันนะคะบอกเลยว่าอันนี้น่าห่วงมากๆค่ะใบเตือนใบที่สองค่ะเป็นตำแหน่งอรินะคะในเรื่องของไพ่การเดินทางค่ะนะคะแนะนำว่าไม่อยากให้ออกเดินทางไปไหนนะคะไม่อยากให้เดินทางกลับบ้านย้ายงานเปลี่ยนงานในระยะนี้ทำงานเดิมงานเก่างานอยู่กับที่ work from home หรืองานที่ทำอยู่งานประจำดีแล้วแต่ถ้าใครเอ่ออยู่ในกลุ่มที่กำลังหางานนั้นก็อีกกรณีหนึ่งนะคะเขาบอกว่าเป็นอริกับการเดินทางไปในที่ชุมชนต่างๆไม่ค่อยดีโดยเฉพาะการที่จะไปหาญาตินะคะใบเตือนใบที่สามนะคะระวังจะได้โรคภัยไข้เจ็บกลับมานะคะระวังจะได้โรคภัยไข้เจ็บกลับมาโดยเฉพาะเดินทางกลับบ้านหาญาติพี่น้องอันนี้จะต้องระวังอาจจะไม่ได้ติดจากญาติพี่น้องแต่อาจจะติดระหว่างทางที่คุณไปเพราะฉะนั้นชาวราศีกันนะคะในเดือนนี้ระวังปัญหาสุขภาพแล้วก็แนะนำไม่อยากให้ออกจากบ้านนะคะมีเกณฑ์ที่จะได้รับปัญหาตามมาจากการเดินทางของคุณนั่นเองนะคะอ่ะก็คนที่ดูดวงนะคะก็ต้องบอกว่ามันก็เป็นแนวทางในการดำเนินชีวิตนะคะอาจจะไม่ตรงกับทุกคนเพราะแม่หมอดูในแบบภาพรวมถ้าอยากดูแนะนำให้ดูแบบตรงก็คือดูส่วนตัวแบบมีค่าครูที่ไลน์แอดแม่หมอที่ขึ้นอยู่ด้านล่างนี้เลยนะคะถ้าใครชอบคลิปนี้แม่หมอก็ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะแล้วก็อย่าลืมกดติดตามแม่หมอกุลปาลีในช่อง TikTok นะคะจะได้ไม่พลาดการอัปเดตกันค่ะ สำหรับคลิปนี้แม่หมอกุลปาลีก็ต้องลาไปก่อนนะคนที่ดูดวงคือคนรอบคอบความไม่แน่นอนคือความแน่นอนค่ะวันนี้ลาไปแล้วนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ